สวัสดีค่ะ ลูกแก้วบอยรถบ้านนะคะ กลับมาพบกันอีกครั้งนะคะ ในช่อง YouTube บอยรถบ้านเพชรบุรีค่ะ แน่นอนว่าเจอหน้าลูกแก้วนะคะ ก็ต้องเจอรถสวยๆที่บอยรถบ้าน วันนี้เรามาอัปเดตสต็อกกันที่สาขาราชบุรีเลยค่ะ ว่ามีรถคันไหนที่น่าสนใจกันบ้างสำหรับวันนี้นะคะ แก้วก็หยิบ Eco Car หรือว่ารถเก๋งเล็กอีกหนึ่งคันที่เป็นรุ่นยอดนิยม บอกเลยว่าที่บอยรถบ้านเนี่ยมีคันนี้ทุกโฉมเลยสำหรับวันนี้พบกับเจ้าคันนี้เลยค่ะ Suzuki Swift 1.2 GL ปี 2019 ค่ะ สำหรับเจ้าคันนี้นะคะ ปีใหม่เลขไมล์อยู่ที่ 50,000 กว่ากิโลด้วยนะคะ แล้วก็มาในเกียร์อัตโนมัติ บอกเลยว่าสาวๆ ท่านไหนที่กำลังมองหารถใช้งานในชีวิตประจำวันนะคะ ขับในเมืองหาที่จอดรถง่ายขนาดกระทัดรัด แล้วก็ดีไซน์เนี่ยมีความเป็นสปอร์ตไม่ตกรุ่นเลยสำหรับเจ้าคันนี้แก้วแนะนำมากๆ บอกเลยนะคะสำหรับเครดิตลูกค้าคันนี้ ถ้าเครดิตดีเริ่มต้นที่ฟรีดาวน์แต่ถ้าคุณลูกค้าเนี่ยไม่มีเครดิตนะคะเพิ่งเริ่มทำงานได้ครึ่งปีหรือว่า 1 ปีเนี่ยสำหรับเจ้าคันนี้นะคะ ฐานเงินเดือนอยู่ที่ 13,000 บาทขึ้นไปนะคะ ดาวเพียงแค่ 7,000 เท่านั้น ลูกค้าจะผ่อนอยู่ที่ 6,000 กว่าบาทต่อเดือนเท่านั้นเอง บอกเลยว่าออกได้ง่ายมากๆที่บอยรถบ้านนะคะ ไม่ว่าจะทำอาชีพไหนก็สามารถออกรถได้สำหรับเจ้าคันนี้นะคะ ก็เป็นอีกหนึ่งคันที่ร้านเราเนี่ยมีครบทุกโฉมเลย แล้วก็สีเนี่ยเข้ามาค่อนข้างเยอะเลยนะคะ ตอนนี้ที่สต็อกที่ร้านก็จะมีสีดำคันนี้เลย สีแดงสีส้มสีขาวนะคะ มีเลยใครที่ชอบสวิฟให้เข้ามาดูที่ร้านเราก่อนค่ะสำหรับเจ้าคันนี้นะคะ เดี๋ยวแก้วจะพาชมกันว่าหน้าตาเป็นยังไง แล้วก็ผ่านการใช้งานมามากน้อยขนาดไหนค่ะ ในส่วนตัวถังนะคะ ก็จะมาในสีดำเงาพร้อมกับชุดแต่งที่เป็นสีดำด้านทั้งคันเลย แล้วก็บริเวณไฟหน้าเนี่ยจะเป็นไฟหน้าแบบฮาโลเจนนะคะ โคมใสๆเลย ในส่วนของ Daytime Running Light เนี่ยมีมาให้แล้วเรียบร้อยเลยค่ะสำหรับเจ้าคันนี้นะคะ ผ่านการใช้งานมาค่อนข้างน้อย ทุกคนอาจจะเห็นในส่วนของรอยขนแมวต่างๆนะคะ มีมาบ้างเล็กน้อยเท่านั้น ในส่วนนี้นะคะ เดี๋ยวเราจะเก็บงานขัดสีให้สวยกริบแน่นอนก่อนส่งมอบค่ะ ด้านข้างเจ้าคันนี้นะคะ ก็จะมีบริเวณซุ้มล้อเนี่ยจะมีสีดำด้านนะคะ เป็นชุดแต่งติดมาให้เลยรอบคันสเกิร์ตด้านข้างเรียบร้อยแล้ว ในตัวล้อของเขาเนี่ยจะเป็นล้อกระทะแบบมีฝาครอบขนาด 15 นิ้วค่ะ ยางเดิมติดรถเลยเป็นยางบริดจสโตนปี 19 ค่ะ บริเวณด้านข้างนะคะ กระจกปรับไฟฟ้าแล้วก็มีไฟเลี้ยวอยู่ที่บริเวณแก้มรถมาให้แล้วเรียบร้อยค่ะ มือจับสีเดียวกับตัวรถเลยค่ะสำหรับเจ้าคันนี้ บริเวณด้านข้างเจ้าคันนี้นะคะ มือจับเปิดประตูด้านหลังเนี่ยจะอยู่บริเวณด้านบนค่ะ ซึ่งให้ความเป็นรถสปอร์ตมากๆนะคะ เหมือนกับมินิคูเปอร์เล็กๆเลยสำหรับเจ้าคันนี้ก็บอกเลยว่าสวยงามมากๆเลย มาต่อกันนะคะ ด้านหลังเริ่มจากด้านบนเลยค่ะ สปอยเลอร์นะคะ สีดำด้านทรงเข้ารูปมีมาให้เรียบร้อยแล้ว พร้อมกับไฟเบรกดวงที่ 3 เลยค่ะ แล้วก็ไฟท้ายของเขาสำหรับเจ้าคันนี้นะคะ คล้ายๆกับตัว C เลย เป็นไฟท้ายแบบ LED นะคะ ซึ่งโคมก็ใสๆทั้งสองฝั่งเลยค่ะ แล้วก็เพจชื่อรุ่นนะคะ Suzuki ติดมาให้ครบทุกตัวอักษรเลยค่ะ ด้านหลังนะคะ ยังมีสเกิร์ตท่อคู่ติดมาให้เป็นชุดแต่งอีกด้วย บอกเลยว่าคันนี้เนี่ยสวยมากๆเลยค่ะ เปิดขึ้นมาสำหรับเจ้าคันนี้นะคะ เป็นรถแฮชแบ็กนั่นเอง ด้านหลังเนี่ยก็จะมีที่ใส่ของนะคะ มาให้เราเรียบร้อยแล้ว ซึ่งเบาะของเขาบริเวณเบาะแถวที่ 2 ก็สามารถพับได้อัตราส่วน 40-60 เลยค่ะ มีไฟส่องสว่างในห้องเก็บสัมภาระมาให้อีกด้วยนะคะ บริเวณที่วางของชิ้นด้านบนนี้ก็สามารถถอดออกได้เช่นเดียวกัน ถ้าใครที่ขนของที่มีความสูงขึ้นมานิดนึงนะคะ ตรงนี้เราสามารถถอดเก็บไปได้เลยค่ะ ในส่วนโครงสร้างของตัวรถที่ร้านเราแก้วพูดทุกคลิปเลยสำหรับเจ้าคันนี้ก็เช่นเดียวกันค่ะ รถไม่เคยผ่านการชนหนักพลิกคว่ำจมน้ำหรือไฟไหม้อะไรมาเลยนะคะน็อตบริเวณด้านหลังรอยอาร์คต่างๆนะคะ โครงสร้างคันนี้คือสวยสมบูรณ์มากๆ ใครที่สนใจเจ้าคันนี้นะคะ สามารถคอมเมนต์ด้านล่างคลิปนี้ได้เลยค่ะ หรือว่าจะติดต่อเราเข้ามาก่อนได้ทุกช่องทางเลยสำหรับภายนอกเจ้าคันนี้นะคะ ก็สวยงามมากๆ เดี๋ยวแก้วจะพาทุกคนเข้าไปดูภายในกันบ้างว่ามีฟังก์ชันอะไรน่าสนใจกันบ้าง แล้วก็ผ่านการใช้งานมามากน้อยขนาดไหนเดี๋ยวตามแก้วไปเลยค่ะ ตอนนี้นะคะแก้วก็อยู่ภายในห้องโดยสารของเจ้าคันนี้เรียบร้อยแล้ว ดีไซน์การออกแบบภายในเนี่ยจะมาในสีดำ piano black เลยนะคะ แล้วก็บริเวณคอนโซลด้านหน้าเนี่ยจะตัดสีขาวนะคะมาให้ด้วยเพิ่มความสวยงามนั่นเอง ในตัวเลขไมล์เจ้าคันนี้นะคะ หน้าปัดเรือนไมล์ของเขาก็บ่งบอกเรียบร้อยแล้วค่ะ เลขไมล์ของเขาอยู่ที่ 51,000 กว่ากิโลนะคะ ในส่วนเลขไมล์นี้ก็เป็นเลขไมล์แท้เลย แล้วก็การแสดงผลบริเวณหน้าปัดเรือนไมล์เนี่ยก็จะเรืองแสงสีแดงให้เราด้วยนะคะ ดูมีความสปอร์ตเพิ่มมากขึ้น ตัวแอร์นะคะที่เป็นช่องลมของเขาก็ดีไซน์มาแบบวงกลมนั่นเองค่ะ ในส่วนนี้นะคะ สวยงามมากไม่มีชิ้นส่วนไหนแตกหักหรือว่าชำรุดเลย สามารถใช้งานได้ปกติเลยค่ะสำหรับเครื่องเล่นเจ้าคันนี้นะคะ ก็เป็นเครื่องเล่นที่สามารถรองรับในส่วนของ CD ได้ USB AUX เชื่อมต่อได้เลยค่ะ แล้วก็บริเวณด้านล่างเนี่ยก็จะเป็นแอร์แบบอนาล็อกนะคะ ปรับ manual ใช้งานง่าย แอร์คันนี้ก็คือเย็นเลยค่ะ ใช้งานได้แบบปกติเลย ซึ่งในส่วนของเครื่องเล่นของเรานะคะ ยังสามารถควบคุมได้ที่พวงมาลัยอีกด้วย พวงมาลัยของเรานะคะ มี multifunction มาให้นั่นเองค่ะ ในส่วนปุ่มนี้นะคะ สามารถใช้ควบคุมได้แบบปกติเลยค่ะ ลงมาบริเวณคอนโซลกลางนะคะ ในบริเวณหน้าเกียร์เนี่ยก็จะมีที่วางแก้วน้ำให้เรา 2 ช่อง พร้อมกับช่องเชื่อมต่อนะคะ ในส่วนของ USB AUX นะคะ แล้วก็ช่องไฟ 12 โวลต์นั่นเองมีมาให้ด้านหน้า หาง่ายใช้งานง่ายค่ะ แล้วก็บริเวณเกียร์คันนี้ก็จะเป็นเกียร์แบบอัตโนมัตินะคะ ซึ่งบริเวณเกียร์เนี่ยสวยงามมากหุ้มหนังมาให้ด้วยนะคะ ไม่มีรอยฉีกขาดหรือชำรุดเลย ด้านหลังเป็นเบรกมือแล้วก็มีที่วางแก้วน้ำด้านหลังให้ 1 ช่องค่ะ ในตัวเบาะเจ้าคันนี้นะคะ ก็จะเป็นเบาะผ้าสีดำค่ะ ซึ่งบริเวณพนักพิงก็จะมีลายกราฟิกมาให้นะคะ เล่นลายมานิดนึงทำให้เบาะคันนี้เนี่ยดูเท่มากๆ แล้วทรงเบาะของเขาก็เป็นเบาะแบบทรงสปอร์ตโอบด้านข้างด้วย เวลานั่งก็คือให้ความกระชับกับสรีระคนนั่งมากๆเลยค่ะ ระบบความปลอดภัยเจ้าคันนี้นะคะ ด้านหน้าเนี่ยมีแอร์แบ็กคู่หน้ามาให้นะคะ พร้อมระบบเบรก ABS เปิดปิด traction control มีมาให้ i-stop ก็มีมาให้เช่นเดียวกัน ปุ่มควบคุมนะคะ จะอยู่บริเวณด้านขวาหลังพวงมาลัยเลยค่ะสำหรับเจ้าคันนี้ แล้วบอกเลยนะคะว่าความสวยงามความสะอาดภายในรถเนี่ยมาเต็มมากๆ บริเวณด้านบนนะคะ ที่บังแดดของเราทั้ง 2 ชิ้นยังไม่ได้แกะพลาสติกออกเลย เจ้าของเดิมดูแลมาค่อนข้างดี แล้วก็ใช้งานน้อยด้วย ดูจากสภาพในตัวรถแล้วเนี่ยบอกเลยว่าสวยกริบมากๆ เบาะด้านหลังก็นั่งได้สบายๆเลยค่ะสำหรับคันนี้นะคะ ผู้หญิงสาวๆตัวเล็กๆ แบบแก้วเนี่ยใช้งานได้แบบปกติเลย องศาทัศนวิสัยในการมองด้านหน้านะคะ หรือว่าการควบคุมรถเนี่ยบอกเลยว่าไม่ยาก แล้วก็ใครที่ได้รับเงินเดือนอย่างที่บอกไปนะคะ เริ่มต้นที่ 13,000 คันนี้ออกได้สบายๆเลยใช้เงินออกรถแค่ 7,000 เท่านั้นบอกเลยว่าคุ้มมากๆเลยค่ะ และแน่นอนค่ะว่ารถที่ร้านเรานะคะ คุณลูกค้าสามารถเข้ามาทดลองขับ เปิดดูได้ทุกจุดทุกส่วนของชิ้นส่วนรถเลยนะคะ หรือว่าจะพาช่างพาญาติ พาคนรู้จักที่มีความรู้ในการดูรถเนี่ยมาดูรถของเราได้เลย เรายินดีให้บริการเลยค่ะ และถ้าคุณลูกค้านะคะไม่สะดวกมาที่สาขาราชบุรี แต่ต้องการจะดูเจ้าคันนี้เป็นพิเศษ สามารถติดต่อแก้วมาได้เลยนะคะ เดี๋ยวแก้วจะขึ้นช่องทางไว้ให้ด้านหน้า สะดวกสาขาไหนเพียงแค่โทรมาแจ้งเราเท่านั้นเดี๋ยวแก้วจะให้ทีมงานเนี่ยย้ายรถนะคะ ไปให้คุณลูกค้าดูถึงที่เลยค่ะสำหรับคลิปนี้นะคะ แก้วต้องฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ช่อง YouTube บอยรถบ้านเพชรบุรีไว้ด้วยนะคะ จะได้ไม่พลาดโปรโมชั่นและข่าวสารดีๆที่ลูกแก้วและทีมงานนำมาให้ชมกันค่ะสำหรับวันนี้มาที่บอยรถบ้านมีครบจบทุกรุ่น สวัสดีค่ะ ถ้าชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ช่อง YouTube บอยรถบ้านด้วยนะคะ